ชะพนาพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโต พระโตสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกา สวากขาโตภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆัมมามามิกราบ
สุปะฏิปันโน
สุปิ ตัมโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆัมมามามิกราบ ขอให้แม่พระคุ้มครองลูกหนูทุกๆคน คุณครู คุณพ่อ คุณแม่ ให้ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ หนูจะเป็นเด็กดี ไม่ดื้อ ไม่แกล้งเพื่อน หนูจะตั้งใจเรียนหนังสือ ขอให้หนูนอนหลับฝันดี แม่ รักลูกจริงสิ่งใด ลูกหวังขออะไร แม่ให้ดังปรารถนา ชีวิตแม่ไปได้ทุกเวลา ให้เรานารักเราขอแม่รักเอ่ย กลาหนึ่ง สอง สาม เด็กเอ๋ยเด็กดี มีความทะเลาะนบนอบผู้ใหญ่ จิตใจอ่อนโยน ไม่สนไม่ดื้อ นี่คือเด็กดี เด็กดีต้องยอดเยี่ยม เด็กเจียมเจียมนั้นยอดแย่ เรานี้เป็นเด็กดีแท้ ไม่ยอดแย่แต่ยอดเยี่ยม กินข้าวเสร็จแล้ว อ่านหนังสือก่อน ไหว้พระก่อนนอน พักท่านให้พร สอบได้สอบได้ กินข้าวเสร็จแล้ว ดูทีวีก่อน เล่นเกมก่อนนอน ผีมาหลอกหลอน สอบตกสอบตก ข้อที่หนึ่งนอนหลับ ข้อสองนั่งหลับ ข้อสามยืนหลับ ข้อสี่ยืนหลับกลางแดดให้แห้งเป็นไปเค็มกินกับข้าวต้ม
<laughs>
เฮ้พวกนายกรดอะมิโน